ผมไม่เคยเห็นว่าใครที่เป็นหมายเลขหนึ่งของโลกตีเกินถึงขนาดนี้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่า U.S.OPEN หมายเลขหนึ่งของโลกตี10ทีในหลุมพา3เป็นข่าวใหญ่มากกว่ายูกะซาโซะที่ได้แชมป์มันยากยังไงครับสนามนี้ผมถามพี่หน่อย
คือสิ่งแรกที่สุดนะผมขอกล่าวนิดหนึ่งว่า USGA ก็คือคนที่จัดการแข่งขัน US Open ของผู้ชายและผู้หญิงเป็นองค์กรไม่ใช่ PGA Tour จัดนะ จะ set up สนามแบบโหดเลยทั้งผู้หญิงและผู้ชายทุกปี
มันโหดอย่างเดียวมันไม่ได้โหดมันหา
แนวความคิดหรือปรัชญาของ USGA เนี่ย เขา set up สนามเพื่อให้ Professional มีความรู้สึกเหมือนกับ Amateur
หลุม 12 พา 3 วันแรก Nelly Korda หมายเลขหนึ่งของโลกหยิบลูกตกกรีน แต่ไม่คิดหรอกว่ามันจะวิ่งไปตกทรายวิ่งไปตกทรายที่หลัง
หลังกรีนที่เอียงจัดเข้าหาน้ำ
แล้วก็เอียงจัดเข้าหาน้ำพอ Nelly Korda ขึ้นช็อต2ด้วยการระเบิดทรายก็คิดว่าก็คงจะหยุดที่หลุมได้ที่ไหนได้มันไม่หยุด มันไหลไปเรื่อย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 จนกระทั่งตกน้ำต้องมา drop ที่ช็อต4หลังน้ำที่จริงเขามี drop zone ให้แต่เนลลี่ไม่ไปเพราะ drop zone มัน100 กว่าหลาตีตรงนี้ดีกว่าเนลลี่ก็ขึ้นช็อต4ชิปเปรี้ยงก็ตกที่กรีน แล้วก็ไหลตกน้ำอีกขึ้นช็อต6ก็ ตีไป ที่เดิมอีกไหลตกน้ำอีก
คราวนี้ต้องขึ้นช็อต
เนลลี่ถึงกับนั่งกุมอย่างนี้เลยนะครับ
หลุมนี้ไม่ยาวแต่เลยก็หายนะ error นิดเดียวเท่านั้นเองนะและบูมบามนิดเดียวเท่านั้นเอง ประมาทบูมบาม US Open บอกว่าใครที่ ประมาทบูมบามเสียสติคุณตกรอบทันที